นะฮะน้องนะฮะต่ายลันล้านะฮะลันล้าไม่ได้ครับผัวมาด้วยลูกมาด้วยนะแม่ใจดีครับนะซื้อขนมมาฝากพี่แจ็คแม่ปิ่นหม้อแกงรู้ได้ยังไงไม่รู้ว่าพี่ชอบใช่ไหมต่ายแหมถูกใจครับวันนี้น้องต่ายมาเปลี่ยนจิวนะฮะก็คืออ่าเคยใส่สิบหกเนาะนะฮะใส่ตัวนี้มาครับนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอถ่ายชัดๆหน่อย
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
นะฮะ อ่าไม่เป็นไรนี่ก็ได้พอดีว่ามันมันมันสั้นฮะมันรัดเกินไป
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วสบายขึ้นไหม
สบายขึ้นเลย
สวยครับคนนี้สบายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นครับนะฮะเธอบอกว่าจะใส่นานๆเป็นแฟชั่นเนาะนะฮะสวยงามครับนะขอบคุณ แม่ปิ่นนะฮะแล้วก็น้องน้องน้องต่ายแล้วก็สามีฮะมาดูสามีเธอ นี่แหละครับนี่ฮะมากับลูกชายเพิ่งได้สองเดือนเสร็จๆใช่ป่ะ
สองเดือนยี่สิบวัน
โอ้ยนะฮะน้องอ่างเปาน่ารักนะฮะขอบคุณหม้อแกงนะลูกนะแม่เขาโตวันโตคืนนะครับนี่ครับคนนี้ครับหล่อครับนะฮะเจ้าของฟาร์มนกอะไรนะ
ของเพชรบุรีฟาร์ม
อ่าเพชรบุรีฟาร์มนะถ้าใครอยากสั่งนกนะฮะไปผัดไปแกงหรือไปต้มไม่ใช่นกเลี้ยงนกสวยงาม
สวยงามแล้วจริงครับ
โอเคนะนกเลี้ยงสวยงามก็ไปติดต่อก็ได้ครับอ้าวขอบคุณมากครับบ๊ายบายบายครับนะฮะ
ครับผม บ๊ายบาย